สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนโซนเวลาท้องถิ่นทำยังไงนะ ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราก็จะกดไปที่ Site Administration แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Location Location จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็มาทางขวาเราจะเห็นคำว่า Location Setting แล้วก็คลิกไปได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็น Asia Bangkok นะคะ เพราะว่าประเทศไทยอยู่โซนเอเชียค่ะ ถ้าไม่มีแล้วก็เลื่อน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  อันนี้ก็ให้เลือกว่าอนุญาตให้ผู้ใช้งานคนอื่นๆ สามารถเลือกโซนเวลาได้เองหรือไม่ ก็ให้เลือกตรงนี้นะคะ คลิกเลือกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นคลิกที่ Thailand ตรงนี้ก็จะเป็นบุรีรัมย์ประเทศไทยค่ะ ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเซฟ เป็นว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย